สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป สี่ทับสามทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนวิชาที่จะมาบูรณาการร่วมกับเรานะคะ ก็จะมีวิชาวิทยาการคำนวณ วิชาการงานนะคะ การงานอาชีพเนาะวิชา สุขศึกษานะคะ นักเรียนแล้วก็วิชาศิลปะนะคะ ในวันนี้นะคะ นักเรียนเนาะคุณครูวุฒิคุณครูไก่นะคะ ก็จะให้คะแนนในส่วนของความรับผิดชอบในการทำงานนะคะอ่ะวันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์เนาะนักเรียนเราจะมาสรุปความรู้นะคะ เราจะมาจบหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องของสัตว์และประเภทของสัตว์นะคะอ่ะนักเรียนจำได้ไหมว่าเราจะใช้เกณฑ์ในการมีกระดูกสันหลังของสัตว์ แบ่งสัตว์ออกเป็นกี่ประเภทนะ ช่วยคุณครูตอบค่ะ แบ่งสัตว์ออกเป็นกี่ประเภทลูก กี่ประเภทเอ่ย
สองประเภทครับ
สองประเภทนั่นก็คือสัตว์อะไรคะ
สองประเภท
สัตว์
มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังครับ
มี อ่าเก่งมากนะคะ หลายหลายคนเก่งมากเลย คือสัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะ ซึ่งสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง แบ่งเป็นกี่ประเภท ไม่มีนะ ไม่มี ไม่มีมีกี่ประเภทนะจำได้ไหม
แปดประเภทค่ะ
อ่าแปดประเภทนะคะแปดประเภท นักเรียนลองไม่เปิดสมุดนะคะ ไม่เปิดหนังสือดูนะคะ ลองดูว่าที่คุณครูสอนไปเนี่ย นักเรียนจำได้ไหมนะคะนักเรียนสามารถตอบคำถามครูได้ไหมนะคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังมีอยู่ทั้งหมดแปดประเภท ส่วนสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังมีกี่ประเภทลูกมี
มีห้าประเภทค่ะ
ห้าประเภท
ห้านะคะสัตว์มีกระดูกสันหลังมีห้าประเภทนะคะ
ประเภทค่ะ
วันนี้เนี่ยเราจะมาทบทวนกันนะคะ ว่าพอนักเรียนเห็นภาพสัตว์ที่คุณครูให้ปุ๊บนะนักเรียนจะสามารถตอบได้ไหมนะว่าสัตว์ที่นักเรียนเห็นบนหน้าจอเนี่ยนะคะเขาเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลัง แล้วถ้ามีหรือไม่มีเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทอะไร มีกระดูกสันหลังประเภทอะไรนะคะอ่ะลองทดสอบตัวเองนะคะนักเรียนเนาะเดี๋ยวคุณครูจะสุ่มเลขที่นะคะคุณครูจะสุ่มเลขที่อ่ะโอเค ลองดูนะคะ ลองดูเนาะ อ่ะเลขที่สามสิบสองมีไม่ถึงใช่ไหมนักเรียนไม่ไม่ถึงเนาะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูขอกำจัดก่อนนะคะ อ่าเลขที่สี่อยู่ไหมคะเลขที่สี่ เลขที่สี่อยู่ไหม
อยู่ครับ
อ้าวกริดนะคะกริดพอดีเลยนะคะ
คนแรกเลย
น้องกริดอ่ะน้องกริดดูบนหน้าจอนะคะ แล้วตอบคำถามคุณครูเนาะอ่านะคะกริดพร้อมนะ พร้อมนะคะ ไม่ยากนะคะไม่ยากเนาะอ่ะคุณครูถามว่า
ครับ
สัตว์ชนิดนี้ที่เห็นบนหน้าจอเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง หรือไม่มีกระดูกสันหลังเอ่ย
มีกระดูกสันหลังครับ
มีหรือไม่มีครับลูกกฤษ
มีครับ
อ่ามีมีแล้วคุณครูถามกฤษต่อว่านะคะในเมื่อเขามีกระดูกสันหลังแล้วเนี่ยเขาเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทอะไร มีห้าชนิดใช่ไหม
ประเภท ครับ
คิดดีๆนะอันนี้คือตัวอะไร
ประเภทของปลาครับ
ประเภทของปลาเพื่อนๆคนอื่นว่าไงตัวที่อยู่บนหน้าจอคือตัวอะไรคะตัวที่อยู่บนหน้าจอคือตัวอะไร
โลมา ค่ะ
อะไรนะลูก
โลมาค่ะ
อ่าโลมาใช่ไหมคะนักเรียนโลมาจัดอยู่ในประเภทของปลาถูกหรือผิด ถูกหรือผิด
ถูกค่ะ
ถูก ถูกค่ะ
ถูก
ถูกครึ่งหนึ่งนะคะนักเรียนถูกครึ่งหนึ่งเนาะนักเรียนเพราะว่าปลาเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะปลาโลมานะคะหรือโลมาเราจะเรียกว่าโลมาเฉยๆนะคะนักเรียนเนาะเป็นสัตว์นะคะเลี้ยงลูกด้วยนมชนิดพิเศษนะคะนักเรียนที่มีลักษณะเป็นปลาครึ่งหนึ่งนะคะนักเรียนแต่เขามีนะคะต่อมน้ำนมเหมือนกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะดังนั้นเราจึงจัดโลมานะคะอยู่ในนะคะประเภทของสัตว์มีกระดูกสันหลังที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะคะถูกครึ่งหนึ่งละดีมากนะคะนักเรียนดีมากต่อไปค่ะเลขที่ต่อไปนะคะ อ่าเลขที่สิบสองอยู่ไหมเอ่ย เลขที่สิบสองอยู่ไหมคะ
ถูกครับ
อ่าอยู่โอเคนะคะอ่าวันนี้นะคะผู้ชายมาแรงนะคะผู้ชาย มาแรงเนาะเมื่อกี้ก็ผู้ชายอ่ะดูนะครับผมชื่ออะไรลูก เลขที่สิบสอง
ครับ
จัสตินโอเคจัสตินได้แน่นอนนะคะเพราะว่าจัสตินเข้าเรียนสม่ำเสมอเนาะอ่ะโอเคไปดูสัตว์ตัวต่อไปอ่ะง่ายมากเลยจัสตินครับสัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลังคะ
ไม่มีกระดูกสันหลังครับ
อ่าไม่มีจัสตินบอกว่าไม่มีกระดูกสันหลังแล้วเขาเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทอะไรครับ
แมลงครับ
แมลงใช่ไหมคะเก่งมากเลยนะคะเก่งมากเลยอ่ะปรบมือให้จัสตินนะคะนักเรียนถูกต้องนะคะอ่ะนะคะขออีกหนึ่งคนนะคะขออีกหนึ่งคนในการสุ่มเลขที่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะ เนาะวันนี้นักเรียนเข้าเรียนน้อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ค่อยโดนเลขที่นะคะวงล้อนี้จะไม่ค่อยโดนเลขที่เท่าไหร่ อันนี้มีไม่ถึงเนาะเดี๋ยวครูขอกำจัดก่อนนะคะ อ่ะมาฝั่งผู้หญิงบ้างมาฝั่งผู้หญิงบ้างเลขที่สิบหกค่ะ เลขที่สิบหกใครเอ่ยอยู่ไหมคะ เลขที่สิบหกอยู่ไหมเอ่ย
หนูค่ะ
อ่าอยู่นะคะอยู่นะคะอ่าแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะลูกเด็กหญิงอะไรลูก
ยานาชิชาคุณยศยิ่งค่ะ
อ่า ยานาทิชานะคะนักเรียนพร้อมนะลูกพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะคะอ่าพร้อมแล้วนะคะไปดูสัตว์ตัวต่อไปไปดูสัตว์ตัวต่อไปค่ะอ่ะดูให้ดีดูให้ดีๆก่อนนะคะดูให้ดีๆคุณครูถามว่าสัตว์ที่เห็นบนหน้าจอเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีสัตว์เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทอะไรลูก อ่าดูดีๆนะ
แมลงค่ะ
ประเภทอะไรคะ
แมลงค่ะ
แมลงใช่ไหมคะนักเรียนซึ่งแมลงชนิดนี้มีกี่ขา
ค่ะ
มีกี่ขา
มากกว่าสิบขาค่ะ
มามากกว่าสิบขาเก่งมากเลยนะคะยานนิชายานธิดาใช่ไหมชื่ออะไรนะลูก ยานาทิชานะคะเก่งมากเลยอ่ะปรบมือให้นะคะขอบใจมากนะคะนักเรียนเชื่อว่าหลายๆคนเห็นภาพแล้วอยากตอบนะคะนักเรียนเห็นภาพแล้วอยากตอบแต่มันไม่โดนใจเลขที่ตัวเองสักทีใช่ไหมอ่ะนะคะหลังจากนี้ไปคุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะนักเรียนว่าสัตว์ที่นักเรียนเห็นบนหน้าจอมีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลังนะคะอ่ะไปดูตัวต่อไปค่ะ
ยานาทิชาค่ะ
อ่าตัวนี้ง่ายหรือยาก ง่ายหรือยาก
ง่ายค่ะ
ง่ายตัวนี้
ง่ายครับ
ง่ายค่ะ
ถามก่อนว่าตัวนี้มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีลูกมีหรือไม่มีนักเรียนเปิดไมโครโฟนไว้เลยลูก
มีครับ มีค่ะ
มี
มีค่ะ
มีกระดูกสันหลังประเภทอะไร
มีอยู่แล้วค่ะ
ประเภทสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ
อ่านะคะหลายๆคนตอบว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะคุณครูไก่ว่าไงคะคุณครูไก่สวัสดีค่ะครูไก่
สัตว์ เลี้ยงลูก ด้วย ไหนอะครูไก่อยู่ไหน
ครูไก่สวัสดีค่ะ
ครูไก่คะอยู่ไหนคะหนูกำลังเลื่อนดูเลย
ครูไก่ได้ยินไหมคะครูไก่
สวัสดี
อ๋ออยู่นี่ไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะครูไก่
อ่า นักเรียนขอตัวช่วยค่ะครูไก่
เรียนไปด้วยกันเลย
นะคะนักเรียนขอตัวตัวช่วยเพิ่มความมั่นใจหน่อยนะคะนักเรียนบอกว่าสัตว์ที่เห็นบนหน้าจอเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทของสัตว์อะไรนะลูกประเภทของสัตว์อะไรนะคะ
เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ
เลี้ยงลูกด้วยนมลูกด้วยนมค่ะเลี้ยงลูกด้วยนม
อ่าสัตว์เลี้ยงด้วยนมครูไก่ว่าไงคะเห็นด้วยกับเด็กๆไหมคะ ครูไก่เห็นด้วยกับเด็กๆไหมคะ
ครูไก่ ยังไม่ชัดเลยค่ะรูป เป็นรูปอะไรคะลูก
รูปอะไรคะลูก
ตุ่นปากเป็ดครับ
ตุ่นปากเป็ดค่ะ
เป็ดใช่ไหม
ตุ่นปากเป็ดค่ะ
เห็นด้วย
อ่าครูไก่บอกว่าเห็นด้วยนะคะคำตอบก็คือถูกต้องนะคะนักเรียนถูกต้องนะคะเพราะว่าตุ่นปากเป็ดนะคะนักเรียนปากเขาเหมือนเป็ดเฉยๆแต่ว่าอย่างที่คุณครูบอกเนาะว่าตุ่นปากเป็ดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดพิเศษที่เขาจะออกลูกเป็นไข่นั่นเองนะคะออกลูกเป็นไข่เนาะดังนั้นวันนี้เรามีตัวช่วยแล้วนะคะคือครูไก่นะคะนักเรียนโอเคนะคะอ่ะต่อไปค่ะลูกต่อไปนะคะ
ปาก ฮะ ป้อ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 ไปเป็นตัวด่วนเลย
อ่ะ ตัวนี้ค่ะลูกสัตว์ที่เห็นบนหน้าจอตัวนี้มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีอ่ะคิดดีๆคิดดีๆ
มีครับ
มีหรือไม่มีลูก
มีค่ะ
มีครับ
มีกระดูกสันหลังประเภทอะไรลูกประเภทอะไรคะ
มี ค่ะ
ประเภทอะไรคะ
ประเภทสัตว์เลื้อย
เลยค่ะ
สัตว์เลย
คลานค่ะ
อ่าประเภทสัตว์เลื้อยคลานถูกต้องนะคะนักเรียนเพราะว่าเขาจะมีเกล็ดแข็งหุ้มใช่ไหมคะแล้วก็ออกลูกเป็นไข่ไข่จะวางไข่บนบกหรือวางไข่ในน้ำ
ค่ะ
วางไข่ที่ไหนคะ
บนบกค่ะ
ค่ะ
ไข่บนบก
อ่า
ครับ
ค่ะ
วางไข่บนบกนะคะเก่งมากนะคะอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างระหว่างสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกับสัตว์เลื้อยคลานนะคะสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจะวางไข่ในน้ำนะคะส่วนสัตว์เลื้อยคลานจะวางไข่บนบกเนาะอ่ะต่อไปอ่าตัวนี้คุ้นเคยคุ้นเคยกันดีนะคะนักเรียน
ค่ะ ยุง ผู้ค่ะหนูเห็นแล้วหนูอยากตบจริงๆเลยเจ้ายุง
เออเห็นแล้วคันเลยใช่ไหมคะนักเรียนนะเห็นแล้วอยากเข้าไปตบนะที่หน้าจอคุณครูถามว่ายุง
รองเท้า
ยุงเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลังคะ
โอ้สกรรมเลยยุงเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
มีค่ะ
ไม่มีประเภทอะไรลูก
แมลงครับ
แมลงค่ะ
อ่ะแล้วคุณครูถามต่อไปว่ายุงเป็นแมงหรือว่าเป็นแมลงคะ ยุงเป็นแมงหรือว่าเป็นแมลง
เป็น
แมงค่ะ
เป็นแมงค่ะ
แมลง
เป็นแมงแมงยุงแมงยุงอย่างนี้เหรอลูก
แมงค่ะ
อ่ะ
แมลง
ทบทวนแมลงมีกี่ขา แมลงมี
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 แปดขา
แมลงมีหกนะคะนักเรียนแมงมีแปดนะคะแมลงมีหกขาแมงจะมีแปดขานะคะส่วนสิบขาคือสิบขาคืออะไรนะ
หกขาอ๋อ
สิบขาคือ
ปูกลับกุ้งค่ะ
อ่าปูกับกุ้งเก่งมากนะคะปูกับกุ้ง
ปูกับกุ้ง
ดังนั้นนักเรียนขาบนหน้าจอเขาคือยุงมีกี่ขาเนี่ยยุงอ่ะยุงมีกี่ขาลูก
หกค่ะ
หกขาครับ
หกขาดังนั้นเขาเป็นแมลงหรือเป็นแมงลูก
หกขาค่ะ แมลง
แมลงครับ
แมลง
แมลงนะคะเป็นแมลงเนาะ
ค่ะ
แมลงยุง
อ่าต่อไปอันนี้ง่ายมากเลยมีกระดูกสันหลังหรือไม่มี
อ๋อ ไม่มีอยู่แล้วค่ะ
ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ
ไม่มีอยู่แล้วแน่นอนนะคะ แล้วเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทอะไร
กระดูก
ประเภทอะไร
ประเภทฟองน้ำค่ะ
ฟองน้ำครับ
ประเภทฟองน้ำค่ะ
อ่านะคะ พวกของอะไรคะลูก
ฟองน้
พวกของอ่าฟองน้ำนะคะ
ฟองน้ำค่ะ
เก่งมากนะคะ พวกของฟองน้ำเนาะ อ่า ต่อไป อันนี้ล่ะคะลูก ตัวนี้มีหรือไม่มี
ปลา
มีกระดูก
กระดูกสันหลัง
ปุน
ครับ
ไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี อยู่ในประเภทของสัตว์อะไรลูก สัตว์ที่ลำตัว
ไม่มีกระ
ตัด
กลวงครับ
อ่านะคะสัตว์ที่ลำตัวกลวงนะคะ
ดวงค่ะ
อันนี้คือกระพรุนเนาะ ต่อไป
ค่ะ
อันนี้ล่ะ อันนี้คือตัวอะไร นี่คือตัวอะไรคะลูก
เม่น
กับหอยเม่นครับ
ไม่มี
ฮะ
ล
หอยเม่นอ่ะ
หอยเม่นค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว หอยเม่น ใช่ไหม
เม่นทะเลครับ
อ่า นะคะ
เม่นทะเล
เม่นทะ
ถูกต้องลูก ถูกต้อง เราจะต้องเรียกเขาว่าเม่นทะเลนะคะ เม่นทะเลจะไม่อยู่ในประเภทของหอยและหมึกนะคะนักเรียน แต่เม่นทะเลจะอยู่ในประเภทของสัตว์ทะเลมีหนามนะคะนักเรียนเนาะ จะอยู่ในประเภทของสัตว์ทะเลมีหนาม ถ้าเราเรียกว่าหอยเม่นนะคะ
ทะเล
เราจะเข้าใจทันทีว่าเขาอยู่ในประเภทของหอย เราต้องเรียกว่าเม่นทะเล ใครเคยกินบ้างลูก ใครเคยกินบ้าง เคยกินไหมคะ เคยกินไหมคะลูก
ไม่เคย
ที
ไม่เคย
่
เคยครับมันมีพิษค่ะ
นะคะยังไม่เคยเนาะนักเรียนนะคะ อ่ะ
เกลียด
ตัวเนี้ยนะคะ นักเรียนเขาบอกว่าถ้าเราไปกินนะคะ สดๆที่ทะเลเนี่ย เนื้อของมันไอตัวเหลืองๆนะคะนะคะ ที่เขาจะแกะให้กินเนี่ย หวานมากนะคะ นักเรียนหวานมาก แต่ถ้าเราไปเล่นน้ำทะเลแล้วเราเผลอไปโดนตัวของหนามของมันนะคะ นักเรียนจะทำให้นะคะ นักเรียนร่างกายของเราเนี่ยจะสูญเสียการทรงตัวนะคะ นักเรียนเนาะ แล้วก็ร่างกายจะทำงานผิดปกตินะคะ นักเรียน อันเนี้ยถ้าใครแพ้เนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ อันนี้มันเป็นสัตว์ทะเลมีหนามนะคะ ดังนั้นต่อไปนี้เราจะต้องเรียกว่า เม่นทะเลนะคะ เราจะไม่เรียกว่าหอยเม่นนะคะ โอเคนะ อ่ะ
ไม่เห็น
ต่อไป อันนี้คือตัวอะไรลูก
กระเบน
นี่คือตัวอะไรคะ
กระเบนครับ
ไม่ใช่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 กระเบน
กระเบน กระเบนเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลังนะ มีหรือไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มี
ค่ะ
มีหรือไม่มี
ค่ะ
ไม่ม
คิดดีๆก่อน
ี
มีหรือไม่มี
ค่ะ
มีค่ะ
มี มีกระดูกสันหลังนะคะ นักเรียนมีกระดูกสันหลังแล้วมีกระดูกสันหลังประเภทอะไรนะ
ได้ค่ะ
จำได้ไหม ประเภทอะไรนะคะ
สัตว์
ประเภท ติ๊กตอก ติ๊กตอก ลองคิดดู ห้าม ห้ามเปิดหนังสือ ห้ามเปิดสมุด ประเภทอะไรลูก
อ๋อ หนูจำได้แล้วค่ะ
ประเภทอะไรคะ ประเภทอะไรลูก กระเบน ประเภทอะไรเอ่ย ประเภทแรกเลยคือ คือ คืออะไร คืออะไร ปลา ถูกต้องนะคะ
ปลากระดูกอ่อน
คือปลา แล้วเขาเป็นปลาแบบไหน
ปลากระดูก
ปลากระดูกแข็งหรือปลากระดูกอ่อนคะลูก
กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนค่ะ
กระดูกกระดูกอ่อนค่ะ
เออ เก่งมากเลยเป็นปลากระดูกอ่อนนะคะ จำได้ไหมนะคะ อยู่กับฉลามใช่ไหมคะ นักเรียนเป็นเพื่อนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นปลากระดูกอ่อนนะคะ นักเรียน อ่า เกือบแล้วนะ เกือบแล้วนะ นะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้คืออะไรลูกนี่คืออะไร
น้ำค่ะ
มะนาวครับ
ม้าน้ำใช่ไหมคะนักเรียนม้าน้ำ
ม้าน้ำ
เนาะ
ค่ะ
อ่า ม้าน้ำ นะคะเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลังลูก
อืม
มี
ไม่
มีครับ
หรือไม่มีเอ่ย
มีค่ะ
มีครับ
มีมีกระดูกสันหลังประเภทอะไรคะประเภทของอะไรลูก
ปลาค่ะ
ปลาเก่งมากเลยเก่งมากเลยอย่างที่ครูบอกว่าถ้าเห็นม้าน้ำเมื่อไหร่นะคะม้าน้ำจัดอยู่ในประเภทของปลานะคะนั่นเรียนประเภทของปลาเนาะโอเคนะคะอ่ะตัวนี้
ครับ ร้อย
อุ้ย ตกใจหมดเลย
นะคะ อ่ะตัวนี้ นะคะน้อง
ตอนนี้ไม่กลัวค่ะเท้าเหยียบโปะโปะโปะตายค่ะ
ชอบอยู่เป็นเพื่อนกับเราที่บ้านใช่ไหมคะนักเรียนเนาะ
ใช่ค่ะหนูเจอทุกวันเราเป็นเหยียบโปะโปะโปะ
เพื่อนกับเราที่บ้าน อันนี้เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือไม่มี
มีค่ะ
มีครับ
มีกระดูกสันหลังประเภทของสัตว์อะไรคะลูก
เลยค่ะค่ะ
อ่าเก่งมากนะคะประเภทของสัตว์เลื้อยคลานนะคะตุ๊กแกนะคะนักเรียนถ้าจับได้เนี่ยเขาขายกันนะคะนักเรียนเนาะมีราคานะลูกนะตัวนี้นะคะถ้าจับได้นะคะมีราคานะคะ
มันคานอยู่นะคะโปะแปะ โปะแปะ ตุ๊กแกทอด หนูเจอในตลาดอะค่ะ
อ่ะต่อไปตัวนี้
ตุ๊กแกทอดอะ
ตัวนี้นะคะ
เต่า
คิดดีๆเต่าแน่นอนว่าเป็นเต่า
สวยแล้วไง
คุณครูถามว่าเต่าแน่นอนต้องเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังแล้วเขาเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทอะไรคะ
สัตว์เลื้อยคลานค่ะ
พอเลยค่ะ
สัตว์เลื้อยคลาน
อ่าเก่งมากนะคะนักเรียนคุณครูก็
เกิดครึ่งบกครึ่งน้ำด้วย
แอบคิดในใจฮะเห็นไหมเห็นไหมมีคนมีคนโผล่มานิดนึงว่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะคุณครูบอกว่าให้คิดถึงการวางไข่ของน้องน้องวางไข่ที่ไหนลูกเต่าน้องวางไข่ที่ไหน
บนบก
บก
บน
ครับ
ค่ะ
บกดังนั้น
บก
ครับบกค่ะ
นะคะถ้าวางไข่บนบกน้องจะต้องอยู่ในประเภทของสัตว์อะไรลูก
ครึ่ง
สัตว์
สัตว์เลื้อย
บกครึ่งน้
เลื้อย
คลานครับ
ครึ่งบก
เลื้อยคลานค่ะลูกสัตว์เลื้อยคลานแต่ถ้าสัตว์ประเภทไหนที่วางไข่ในน้ำถ้าวางไข่ในน้ำจะต้องเป็นสัตว์
ำเอ้า
ครึ่งบกครึ่ง
ครึ่งบก
ครึ่งบกครึ่งนำ
น้ำ นักเรีย้นต้องระวังเต่านะคะต้องระวังเต่าให้ดีเพราะว่าเต่าเนี่ยนะคะนักเรียนจะเป็นตัวหลอกล่อที่ดีที่สุดนะคะนักเรียนที่ทำให้นักเรียนเนี่ยตอบผิดกันเยอะมากๆเลยนะคะตอบผิดกันเยอะมากๆนะคะก็คือเต่านั่นเอง
อ๋อ
นะอ่ะโอเค
ก็เจอ
หลังจากที่นักเรียนนะคะตอบคำถามไปแล้วนะคะนักเรียนเนาะตอบถูกบ้างผิดบ้างนะคะไม่เป็นไรแต่เราก็ได้ความรู้เพิ่มเติมแล้วนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะเราจะปิดท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะด้วยแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่หกสิบสี่ หกสิบห้า
หกสิบสี่
นะคะหกสิบสี่ หกสิบห้า
หกสิบห้า
นะคะหกสิบสี่ หกสิบห้า
เอ้ย
อ่ะให้หนูอ่านคำถามในแบบฝึกหัดหน้า หกสิบสี่ หกสิบห้า
ฮะ
นะคะ แล้วเขียนลงในสมุดนะคะ ดังรูปบนหน้าจอนะคะ เน้นย้ำนะคะ นักเรียนว่าเวลานักเรียนเขียนเนี่ย ให้นักเรียนเขียน ตัวเลือกด้วยไม่ใช่เขียนแต่หมายเลขนะคะ อย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เราอ่านเสร็จปุ๊บคุณครูจะตอบข้อสี่นะคะคุณก็ต้องตอบว่าสี่การมีกระดูกสันหลัง
ก็เหมือนตอนที่แล้วอะค่ะ
ห้ามตอบแค่สี่เฉยๆนะคะ ถ้าตอบสี่เฉยๆแบบเนี้ยคุณครูตรวจไม่ได้นะคะ นักเรียนคุณครูตรวจยากเนาะนักเรียนอ่ะอันนี้คืองานวิชาวิทยาศาสตร์
เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าใจผิด
เชื่อว่าคุณครูเชื่อนะคะว่าห้องห้องป สี่ทับสามเนี่ยจะต้องได้คะแนนเต็ม เพราะว่าหนูแม่นค่อนข้างที่จะแม่นในเรื่องของการจำแนกสัตว์นะคะนักเรียนเนาะโอเค อันนี้คือวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นวิชา
โอ
สุขาศึก้ษานะคะนักเรียนให้นักเรียนบอกหน้าที่ของ
เออ เออ it's my
ตนเอง ในการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวอ่ะเดี๋ยวคุณครูดูก่อนนะคะว่า คุณครูนักศึกษาอยู่ไหม
ไปแล้วไง
อ่าคุณครูนักศึกษาไม่อยู่นะคะครูไก่คะครูไก่สวัสดีค่ะ
อ๋อ หนูเปิดไมค์อยู่
ครูไก่ ครูไก่อยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ ครูไก่คะขอครูไก่ช่วยอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับแบบฝึกหัดนะคะครูไก่ที่บอกว่านักเรียนให้นักเรียนบอกหน้าที่ของตนเองในการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวค่ะครูไก่ขอครูไก่ช่วยลองแนะนำนักเรียนนิดนึงค่ะครูไก่
อ่าการเป็นนักเรียนวิชาสุขศึกษาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ไหมบูรณาการกับวิทยาศาสตร์เนาะ ถามว่าทุกวันนี้เราทำหน้าที่ของตัวเองที่บ้านทำอะไรบ้าง อ่าบางคนบอกว่าล้างจานกวาดบ้านทำความสะอาดบ้าน อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของเราที่ช่วยอะไรคะ
อ่า
อ่าผ่อน ผู้ปกครองนะคะเราก็เขียนหน้าที่ของเรา
ช่วยครอบครัว พ่อแม่ค่ะ
อะไรนะคะลูกนภัสสร
ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านค่ะ
เออเก่งมากเป็นเด็กดีได้ไหม
ช่วยจัดบ้าน
ตั้งใจเรียนหนังสือได้ไหมคะอ่าตรงนี้แหละคือหน้าที่ของตนเองในการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ วันนี้ครูก็ ฝากวิชาสุขศึกษานะคะ ของคุณครูนักศึกษาใช่ไหมคะ อ่าห้าข้อ เขียนโจทย์ไหมลูก ไม่ต้องเขียนโจทย์ เขียนตอบมาเลยห้าข้อเลยนะคะ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูจะได้มีเวลาทำงานนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะอ่ะ ขอบคุณครูไก่มากนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณครูไก่นะคะสำหรับงานวันนี้เนาะก็จะมีนะคะสองงานนะคะเหมือนเดิมนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นักเรียนก็เขียนลงในสมุดวิทยาศาสตร์นะคะ มีสิบข้อ อ่านคำถามให้ดีๆนะคะ นักเรียนเนาะคิดก่อนพิจารณาก่อนนะคะ ก่อนที่จะตอบนะคะ เอาให้ได้คะแนนเต็มนะคะอันนี้ครูเก็บคะแนนนะคะ
รับทราบค่ะ
แล้วก็อีกห้าข้อนะคะ นักเรียนเนาะตอบมาบอกมาอีกห้าข้อว่านักเรียนจะสามารถบอกหน้าที่ของตนเองในการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวได้อย่างไรบ้าง อันนี้ก็ง่ายๆนะคะ นักเรียนคุณครูเชื่อว่านักเรียนเป็นเด็กดีเนี่ย นักเรียนตอบได้อยู่แล้วเนาะ
ฮ่าฮ่า ปาปาปา
อ่ะตอนนี้นะคะเราลองมาดูสักนิดหนึ่งว่าใครยังไม่ได้เช็คชื่อ
ปา
โอ้โห เยอะเลย
โอ้
ณัฐพงษ์ณัฐพงษ์อยู่ไหมลูกณัฐพงษ์เนติรักษ์
เนติลักษณ์
กิตนะ
กฤษณะ
นะคะนครินทร์ นครินทร์ทั้งสองคนเลยทั้งแสนหลวงแล้วก็อาจหารนะคะ
ไม่เดิน
กนกพรไม่เข้าเลยนะคะกิติยาพรแล้วก็ขวัญฤทัยนะคะนักเรียนช่วยบอกเพื่อนให้เช็คชื่อด้วยเนาะอ่ะโอเค
เดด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 
ตอนนี้มีใครมีคำถามที่จะถามหรือใครสงสัยอะไรบ้างไหมคะ มีไหมลูก ถามเกี่ยวกับสัตว์ก็ได้
ไม่มี
มีไหมมีไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ อ่ะปสี่สามเก่งอยู่แล้วเนาะนักเรียนโอเค เดี๋ยวครูให้นักเรียนทำงานนะคะ ให้ตั้งใจทำงานทำแบบทดสอบให้ได้คะแนนเต็ม
พี่อาภาทำไมไม่ตอบอะไรเลยอ่ะ
นะคะ ค่ะ แล้วก็ อ่าส่งงานให้ครบนะคะ นักเรียนโอเคนะคะ
พี่
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
พี่ส่งให้ครบเลย
นักเรียนแล้วพบกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้เนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครูไก่ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โอ๊ยตาเข้าวะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ